ฮัลโหลฮัลโหลเบนซินลองพูดดิ
เอ่อ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเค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  <laughs> ดินน้ำมัน โอ้ยเชี่ยนี่ เอช ดี อาร์ แล้วนะ กูจะเปิดอัลต้าแล้วนะไอ้ซ่ามันยังดินน้ำมันอีกเออ
พี่มีผมมีคนอีกแล้วเนี่ย
พี่เจอพี่เจอ เอ็ม โฟร์ เองอยู่ไหนพี่ไปช่วยพี่ไปช่วยแล้วพี่ไปช่วยแล้ว โพลีเบนซินกำลังไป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 
ตายแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไปไม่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 มันมีอีกมันมีอีกมีอีกพี่ได้ยินพี่ได้ยิน
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
พี่ได้กลิ่นความกลัว พี่ได้กลิ่นความกลัว
ความกลัวงั้นเลย
เห็นปะความกลัว
ปืน
เห็นปะโอ้โถมึงดูมึงดูกูดิกูยิงหัวทุกนัดแหละมึงเห็นปะ
สวย
เห็นปะหัวทุกนัดแหละ ไง
ตึง
พับจีอ่ะ
เฮ้ยเห็นตีนตัวเองด้วย
ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้ยเกมดีเชี่ยเกมดีเห็นตีนตัวเองไม่เหมือนเกมนั้นอะเกมนั้นไม่เห็นตีนตัวเอง
อืมอืมจริงจริงแค่ดอปอ่ะ
ไอ้เชี่ยเกมสว่างเอ้ย
เล่นไม่ค่อยเป็นเลย
เจ็บแล้วจำทุกคน
ปั๊บว่ะปั๊บว่ะ
ใครคือปั๊บอะ
อุ้ย
เออ
แรงวะ
ไม่แต่ดอปอะน้อง
ใครใครพูดถึงแตนดอฟนี่เตะออกจากกลุ่มนะเป็นซินเจ๊วะ
กูเล่น
ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูด
ยินโดคนนี่ในเกมเฮียนี่
เนี่ยปั๊บโดนละ
อะไร
เตะเตะออกเลย
อะไรพูดถึงทีอะไร กูเล่นไม่คนนี้นะ
เออ เฮียปั๊บดิโอ้มึงดูดิมึงดูเสียง
เสียงปั๊บเหมือนกันนะ
เออพูดไม่รู้เรื่องก็ยังจะพูดด้วยเฮียมึงดูดิ
ทำไม ทำไมอะ
ดินน้ำมัน
ไอ้เชี่ยนี่ก็อีกตัวหนึ่งพูดภาษาเฮียเนี่ยกูว่าต่อยแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยเบนซิน Desert Eagle
โน้
มาดิสัตว์มา
ผมเจอ เอ เค แล้ว
ไปไหน
หายังไง
มันอยู่ในกล่องศพอ่ะกล่องศพนู่นอันนี้
กล้องศพไหนเอ้ยเดี๋ยวไปหาแต่ศพอื่นก็ได้พี่ใช้ Desert นะ
คนแถบ
แถบเขาแถบเขาหัวนะเดียวตายวะ
ตายพี่ตายถ้าไม่มีก่อนละ
ใช่เหรอขี้โม้อีกเลย
เอาจริงๆตามประสบการณ์ที่ได้มาหนึ่งวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนะ
ประสบการณ์เล่นนะ
หมดเลย
วายวายนะวายนะวายนะ
หมดเลย เฮ้ยนี่คือกูปรับ เอช ดี อาร์ แล้วเนี่ยมันต้องปรับ Ultra เลยเหรอวะภาพมันถึงจะดูดีกว่านี้
เดี๋ยวผมปรับกลางเลย
เออทำไมภาพกูเหมือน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 ขี้เลย ภาพเหมือนขี้เลยตอนนี้
โอ้มีรถเลย
อุ้ยเชี่ยมึงดูเอฟเฟกต์ดิ
กินแล้ววะนะ
โอ้โห โอ้เลยเธอโอ้ PUBG เลยเธอโอ้ อย่าไปเอาแบบอย่างดิเกมมันอะไม่ดี
Ganti jadi Gemini aja lah.
เฮ้ย ใครยังพูดอะไรวะกูงงไปหมดแล้วเสียงพารากับเสียงกับเสียงคนในเกมกูงงไปหมดแล้ว
ผมปิดเสียงคนในเกมละ
พี่เปิดไว้นะ
Ini mah gak ada belanja ya.
มันฮาดี
ไม่มีแบบ
เนี่ยเห็นปะ
ไอ้นี่ดีกว่า
เมื่อกี้มันพูดแบบโอ้จุดมันเลยทำเดิมบันเด้อย่างเงี้ย ฮาดีนะ
ก็ยิงเสียงดังว่ะเฮ้ย
ไปขับขับรถกันเถอะไปไหนดี
ไปเลย
ไปเมืองที่พี่ mark นะ
ได้
แห
เอื้อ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 
นงานงานงานเฮ้ยนี่
พี่พี่พี่ เชื่อ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เกือบ
ไงดู reflex ดู reflex ดู reflex ดู reflex
แน่นอน
ดู ดู reflex แล้วก็ไอ้ควายกู Standoff player
ตึงจริงตึงจริง
สู้กูไม่ได้นะสู้กูไม่ได้นะ pro player ร้อยคนเอากูไม่ลงอ่ะ
ตึงตึงตึง
นี่ขับตามถนนนะขับตามถนนถูกต้องเฮ้ยเบนซินรถได้คันเอาปะ
ดิฟนะดิฟเออ เนาะแล้วกันว่า
นี่เข้าเลยนะ
แล้วตายคู่ไง
นี่นี่ดูการขับดูการขับแบบ professional
แน่นอนแน่นอนของจริง
นี่ดูดู
ตูม อะไร อ่ะ
Eh, di P C cuma dua map doang ya?
อ่าปุ่มลงปุ่มไหนอะ
Tuh, Sanhok nggak masuk.
หาไม่เจอ
จบเลย
ลงอยู่ไหน
เชี่ยกูหาปุ่มลงตั้งนาน
เออ
Sampai Sanhok.
อยู่ในบ้านนะ
เฮียแล้วนะ
อ่า
ตายตายตาย
เอ้ยไอ้เชี่ยนี่ไงขุนพันธ์เบนซินเนี่ยขุนพันธ์ เอ้ยไม่ชมกูก่อนล่ะ
โอเค
นี่ไงระหว่างเองกำลังเอ้ยมันเก็บไปแล้วนี่หว่าระหว่างเองเก็บเพลินๆพี่ก็
โอ้วิ่ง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  เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะเจอคนอ่ะ แต่แบบเต็มตี้อย่างเงี้ยเชี่ยยิงกันแบบมันๆอ่ะนี่แม่งมาเพียตัวสองตัว
พี่ได้ยินเสียงว่ะ พี่ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหว
ลำพัง เฮ้ย หัวโลน
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่โปนะไม่ยอมตายโปละ
ผมทำให้
โปละไอ้สัตว์
เอ้ยเยอะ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 ดังจริงเลย เสียงปืน
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยเสียงปืนตอนเจเปกเปิดมาแล้วก็หายไป
เออ
กูว่า จี เอ็ม สร้างสถานการณ์เว้ยไม่งั้นเกมจะดูเงียบเกินไป เฮ้ยเชี่ยเพื่อนน้องเพื่อนน้องซ้ำซ้ำซ้ำสวย
ซ้ำเออ
เฮ้ยเออ
โอ้โหปืนนั้น เอา
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยดูละฮานตัวผู้เป็นซิน
เฮ้ย น่ารักดิฮะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเจอคนลงรถต่อหน้าต่อตาเลยดูละฮานเอาบีบแต่น้ำเพี้ยอะไรปุ่มลงรถอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยกูตาย กูตาย กูหา
หาจริงหาจริงบีบแต่เรียกเหรอ
กู กูหาปุ่มลงรถไม่เจอแต่กู mark แล้วกู
จะลงรถไปบีบแต่เรียกเขา
mark อยู่
โอ้ยเหี้ยเลยบีบแต่เฉยเลย
มันจะลงรถไปยิงเขาไปบีบแต่เรียกเขา
พี่ mark แล้วพี่ mark พี่ mark แล้วพี่ mark แล้ว